แพรเป็นไรไหมแพร
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
แพร ตื่นก่อนแพร แพร อย่าเป็นไรนะ
บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
แพรอย่าเป็นไรนะ แพร เจรักแพรนะ
สวัสดี ก็เรามีอะไรจะบอก ก็ที่ผ่านมาเรารู้สึกดีกับเจมากเลย เจก็ทำดีกับเรามาตลอด เราก็อยากจะบอกว่า เราชอบเจนะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกัน
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่า